สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยๆสภาพงามๆตัวนี้สวยมากครับไม่เคยรื้อซ่อมไม่เคยชนประวัติศูนย์ตั้งแต่ออกป้ายแดงจนปัจจุบันนะครับกับ Mazda 3 Sport ตัว Sunroof ตัวท็อปปี 2010 มือเดียวป้ายแดงครับรถสวยจัดสภาพงามๆ1ในพันครับนานๆจะได้เจอสภาพนี้นะครับประวัติชัดๆรถสวยสีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์แน่นๆครับเครื่องยนต์ไม่เคยรื้อซ่อมเกียร์สมบูรณ์เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายครับเครื่อง 2.0 ออโต้ตัวนี้น้ำมันล้วนครับไม่เคยติดแก๊สรถไม่เคยชนแม้แต่แผลครับเอาไปใช้งานต่อได้เลยครับกับรถสวยๆสภาพงามๆไม่ค่อยจะได้เจอสภาพนี้นะครับกุญแจ keyless ด้วยครับกุญแจ2ดอกเอกสารคู่มืออยู่ครบครับเข้า book service อยู่ครบเอาไปใช้งานต่อได้เลยครับกับรถสวยๆสภาพงามๆคัดและเช็คมาอย่างดีนะครับใครที่ชอบ Mazda นะครับตัวนี้5ประตูซันรูฟครับพวงมาลัย multifunction central lock Airbag ABS Disc Brake ครับกุญแจ smart key มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับอยู่มินบุรีบริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับผ่อนได้ 3-4,000 โดยประมาณผ่อนชิลได้ 6 ปีครับ 195,000 บาทนะครับกับรถสวยๆสภาพงามๆดูแลมาอย่างดีครับประวัติศูนย์เอาไปใช้งานต่อได้เลยครับคันนี้นานๆถึงจะได้มีมาด้วยครับและมาทีหนึ่งต้องบอกเลยว่าแจ่มเลยครับสำหรับ Mazda 3 ตัวนี้นะครับรถสวยสมบูรณ์สุดๆเลยครับใครที่หาใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนแอดมินคัดและเช็คมาอย่างสวยๆมาฝากสมาชิกเลยครับนำไปใช้งานต่อได้อย่างสบายใจนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับหากท่านชอบ Mazda นะครับตัวนี้สวยสมบูรณ์สุดๆแล้วก็มีซันรูฟเป็นตัวท็อป 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับตัวนี้ชมเช็คดูรถที่มินบุรีบริการจัดส่งได้ทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยครับรับประกันได้รถแน่นอนกับรถสวยๆสภาพดีๆคัดและเช็คที่เหลือสมาชิกทำหน้าที่ตัดสินใจและพิจารณากับงบประมาณและความชอบนะครับรถพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนไม่มีชนเลยครับแล้วก็เอกสารครบมือเดียวป้ายแดงแบบนี้นะครับใครที่ชอบนะครับสภาพงามๆ1ในพันนะครับไม่ค่อยได้มีสภาพนี้ประวัติชัดๆมาให้ได้ชมก็ได้คันนี้มาแจ่มเลยครับใครที่ชอบและสนใจนะครับรีบพิจารณาและตัดสินใจนะครับกับ Mazda 3 ตัวท็อป 2.0 น้ำมันล้วนนะครับปี 2010 มือเดียวป้ายแดงสภาพงามๆประวัติชัดๆชมดูก่อนเช็คดูได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ใครที่หาหรือกำลังเล็งกับ Mazda 3 นะครับตัวนี้สวยมากๆเลยครับฝากไว้พิจารณารถดีรถสวยพร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอนการันตีไม่มีชนการันตีไม่เคยรื้อเครื่องครับสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับเข้าศูนย์ ทุกระยะจนปัจจุบันกับ Mazda 3 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนปี 2010 มือเดียวป้ายแดงสภาพกิ๊บๆซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องรื้อทำอะไรครับขับหล่อได้เลยครับคันนี้การันตีว่าขับสบายใจแน่นอนครับ